กองเชียร์ทั้งร้านนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมคิดว่าจะกินหมดนะครับวันนี้ฮะหมดใช่ไหมอะไรหมดฮะ
เราเนี่ยหมด
ยอดเลยลูกสุดยอดเลยนี่น้องยองก็ช่วยกินตรงนี้นะกินไหวไหมครับไหวนะโอเค ทันใช่ไหมทันใช่ไหม
100%
ทัน
ยังเหมือนไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้
สุดยอดครับผมนี่ครับผมคนนี้คือตัวเต็งนะครับผมเพิ่งไปพิชิตข้าวแกงกะหรี่มานะครับผม แล้วเพิ่งไปจัดกะหรี่ต่อที่พัทยานะครับผมเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ อันนี้คือตัวตั้งตัวตีนะครับผมที่พามากินในวันนี้เป็นไงฮะ
สบายครับถ้านัดบอกไหวผมก็ไหวครับ
นี่สุดจะหมดแล้วดูฝั่งเฮียครับผมจะหมดแล้ว
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย ถามนี่ดีกว่า
นะฮะ
ตัวแท้งผม
ตัวแทงของผมรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ผมกินแต่ขนมปังนะเนี่ย
อิ่มมากเลยครับ
อิ่มมาก
สุด
อิ่มตั้งแต่แรกนะตอนนี้ยังไม่หยุดกินคิดดูดิ
มาแล้วเงินหมื่นลอยมาแล้ว
ตากูลอยไปก่อนเงินแล้วตอนนี้